สวัสดีครับ กลับมากับรายการกูลิสนะฮะอ่า รายการเชี่ยรู้ชื่อกูลิสเท่เลย
Chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
วันนี้กลับมากับการรีวิว Left four Dead สอง นะครับ
Better grab a weapon.
อ่า
Defend ourselves.
เฮ้ยเชี่ยอ้าวช่างแม่งจออะไรแฉลง เป็นอาวุธที่ฉลาดมาก เฮ้ยแฉลงขวานดีวะขวานดีวะ มาเริ่มกันเลย ว้าเฮ้ยเหี้ยตายตายไปไอ้เชี่ย ตายไปตายไป อีนางเงียนอีนางเงียนนะอีนางเงียนอีนางเงียนอีอีนางเงียนอีนางเงียนอีนางเงียน วู้ฮู้
This map is not good news.
โคตร มันเลยอะ เฮ้ย <laughs> โคตรล็อกกันนะ โอ้ยเกิด มึงแฟบข้างเดียวมากเกินไปเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย ไอ้สัส ห้องชื่อตะคนอ้วกเหรอเฮีย โอ้ย โอ้ย หายไปกูมองไม่เห็น เออนะครับ เฮ้ย หายตัวครับ นี่นะครับ เฮ้ยถูกปะวะ นี่นะครับไปตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอ อะไรวะ เฮ้ยโอ้โห ไฟลามไฟลามไฟลาม เฮ้ยเอื้ออีกแล้วคุณโดนอีกแล้วเอื้อโอ้ย อีแขนเดียวเนี่ยอีแฟบมากเกินอ่ะ ตายซะไอ้ควยไอ้ควย ควย เฮ้ยตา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 ย เอื้อเอื้อเอื้อไกลละไป ฮะ เออเอาเฮ้ยอะไรวะฟังไม่ได้ Grab and puke ไม่ใช่นี่หว่า เอื้อหัวขาดเอื้อหัวขาด เอื้อเฮดช็อต อ้าไก่ละไป เอาไปไหนสักสักแจ็คคิวล่าคู่คือแบ็คแฮม วู้ฮู้ เก่งมากนะคนเล่น อย่ามาเก๋าอย่ามาเก๋า ไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้เสียคนนี้แล้วซะแล้ว จำไว้อย่ามาเก๋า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  อย่ามาเก๋ามันจะเฮ่เฮียอะไร อย่ามาเก๋าอู้อย่ามาเก๋าอย่ามาเก๋า โหมันมีน้ำมันเลยครับถ้าไม่มีน้ำมันนี่มันเลยนะครับ ไม่มีน้ำนะครับมันเลยนะฮะ กดกดกดเข้าเข้าเข้าเร็ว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 
This some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
อีอ้วน อีอ้วน อีอ้วน
What's your name?
เฮ้ยควันเลยควันเลย
Let's stay together for a little while longer at least, okay, Nick?
ก็พ่อมึงอะควายทอง รัชเชลนะ โอเพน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 ไฟไหม้ เฮียไฟไหม้ โอ้ แม่ง โอ้ยมาวิ่งมาตายมาตายวิ่งมาตาย เฮ้ย มองไม่เห็นอะไรเลยไหม เฮียเฮีย ก็เอาไป เอื้อไกลละไปเอาไปได้ไอ้สัตว์แบ็คคิวละกูคือแบ็คแมน โอ้ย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 ห้องชื่อใคร เฮ้ย การเป็นพิว มีไปแล้วนี่หว่า ว้าวโอ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้ เด็กขอบควันเนี่ย เฮ้ยกูลืมแล้วทางออกอยู่ไหน โอ้ ยกูมาแล้ว โอ้โอ้ โอ้ไปไปไป อีหน้าขี้แมงวัน เนี่ยครับก็เข้ามาในนี้แล้วก็จบเกมครับเฮ้ยเฮียปิดดิเออนะครับ ครับ มันก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับ